ผู้สูงอายุ สาม กลุ่มนี้เตรียมรับเงินสดงวดสุดท้ายในเดือนกันยายน หกเจ็ด จะเป็นกลุ่มไหนที่ได้ดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ถือโอกาสนะคะ ตอบกลับคอมเมนต์นี้เป็นวิดีโอนะคะเขาบอกว่าคนมาประชาสัมพันธ์ก็ไม่อายเนาะให้จะให้อายเรื่องอะไรล่ะคะคุณป้านะคะเนาะข้อมูลก็เป็นข้อมูลจริงทุกอย่างจากทางรัฐบาลหรือทางกรมประชาสัมพันธ์แจ้งออกมาบุ๋มก็นำมาประชาสัมพันธ์ต่อ แต่จริงๆเนี่ยบุ๋มก็ไม่ได้มีหน้าที่จะต้องมานั่งอธิบายให้คุณป้าคนนี้เข้าใจนะคะ เพราะว่าเขาตัดสินเราไปแล้วไงว่าเราเป็นแบบเนี้ยนะคะ และบุ๋มก็ไม่ได้ตัดสินคุณป้านะคะ ว่าคุณป้าเป็นยังไงถึงมาคอมเมนต์ในคลิปเราแบบนี้นั่นเองนะคะ เอาเวลาไปหาข้อมูลแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ให้กับคนที่ติดตามนะคะ ใน TikTok ประมาณ เจ็ดแสน คนนะคะ ทางช่องทางอื่นก็ประมาณ หนึ่ง ล้านนั่นเองนะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ซึ่งในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายนนี้นะคะ กรมบัญชีกลางก็เตรียมโอนเงินนะคะ ให้กับผู้สูงอายุทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกัน ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์บุ๋มฝากกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ ซึ่งกรมบัญชีกลางนะคะทำการจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเริ่มจ่ายงวดแรกตั้งแต่เดือนมีนาคม หกเจ็ด กันแล้วนั่นเองนะคะ เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน เก้า เดือนด้วยกัน เริ่มมกราคมถึงกันยายน หกเจ็ด ซึ่งเดือนหน้านะคะ เดือนกันยายน หกเจ็ด เป็นเดือนสุดท้ายแล้วที่ผู้สูงอายุกลุ่มนี้นะคะ จะได้รับเงินเป็นงวดสุดท้ายนั่นเองค่ะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ที่เกิดก่อน หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ จะได้รับเงิน สามร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด รับ สามร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด รับ สามร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด รับ สามร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ด รับ สามร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด รับ สามร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ด รับ สามร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด รับ สองร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม รับ หนึ่งร้อย บาท นั่นเองนะคะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะ เกิดหลังจาก สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ยังไม่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพตรงนี้นะคะ เพราะว่าอายุยังไม่ถึงเกณฑ์นั่นเองนะคะ สำหรับพี่ป้านาคนไหนนะคะ ที่มีผู้สูงอายุหรือเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุนะคะ ก็เตรียมเช็คเงินกันได้เลย แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เงินตามสิทธิ์ของตัวเองกันด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้รับเงินตรงนี้กันทั่วหน้านะคะ บุ๋มตามข่าวตามเรื่องให้ตลอดเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ป้านาคนไหนสงสัยหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องใด สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะ บุ๋มจะหาข้อมูลแล้วก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>